อื่นเรา จะต้องตีไข่นะคะสวัสดีค่ะคนที่เข้ามา ไข่เบอร์อะไรก็ได้นะคะเบอร์0เบอร์1เบอร์2แล้วแต่นะคะ เราก็ใช้อุปกรณ์ง่ายๆก็คือ มีโถตี อ่างตีผสม นะเป็นโถแก้วก็ได้เป็นสเตนเลสก็ได้แล้วก็มีตะกร้อมือแต่ถ้าไม่มี เรา ก็ คนให้มัน ส่วนผสมเข้ากันเพราะว่ามัฟฟินเป็นเค้กที่มีลักษณะคล้ายกับคัพเค้ก แต่ว่ามีเนื้อที่หยาบกว่า ถ้าเราโฟมันมากเกินไป มันก็จะไม่ใช่ เป็นมัฟฟินเนาะเนื้อมันจะต้องหยาบ ไม่เหมือนกับเนื้อ ของคัพเค้กนะคะจะละเอียดกว่าเราก็จะคน ส่วนผสมของไข่ ให้ เหมือนไข่เจียวนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยน้ำมันนะคะ น้ำตาลก็ประมาณ แล้วแต่ชอบหวานมากน้อยก็แล้วแต่แต่ว่านี่ใช้ประมาณ100กรัม หรือ90กรัม เพราะว่าที่บ้านไม่ชอบทานหวานอันนี้เนยละลายก็ละลายมาแล้ว60กรัม จนน้ำตาลมันละลาย เข้าไปกับเนื้อไข่ นี่ก็ตามด้วยนมสดนะคะ60กรัม ตามด้วยเกลือ นะคะ ตามด้วยเกลือ จากนั้นเราก็ ร่อนแป้งกับผงฟู กับเบกกิ้งโซดา1รอบ วิธีการร่อนแป้งนี้เพื่อที่จะให้อากาศมันเข้าไปในตัวแป้งเราอย่าไป ติดกับตัวอ่างนะคะพยายามยก ขึ้นมาระดับหนึ่ง ให้สูงเหนืออ่าง ไว้ระดับหนึ่ง ก็จะทำให้ แป้งนั้นจับอากาศได้ดีและเค้กก็จะฟูขึ้น นะคะ อันนี้เป็นเทคนิคอันนึงที่ต้องเรียนรู้ด้วยเหมือนกันเนาะการทำเค้ก เรายิ่งทำ แล้วก็ดู สังเกตเนื้อเค้กของเราแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆ เนาะมันก็จะรู้ว่า ต้องทำยังไงให้เค้กอร่อยและถูกใจคนกินเนาะ เราก็คนให้เข้ากันเห็นไหมง่ายไหมคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยเนี่ย เป็นอาหารเช้าก็ได้ เป็นอาหารยามเราก็เอามัลเบอรี่ที่เรามีอยู่ในบ้าน มัลเบอรี่นี่มีประโยชน์มากเลยนะคะ ถ้ารู้ ประโยชน์ของมัลเบอรี่จะมีความรู้สึกว่ามันอัศจรรย์มาก เพราะว่ามันมีวิตามินอีสูงคุณใส่มัลเบอรี่ลงไปเลยสดๆอย่างนี้เลย นี่ค่ะไม่ต้องไปทำอะไรมาก เนาะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน มันไม่เหมือนคัพเค้กเนาะ ต้องรู้ลักษณะสไตล์ของเค้กแต่ละชนิดด้วย ก็เหมือนบราวนี่เนาะถ้าเราอยากให้มันหนึบเราต้องทำยังไงให้เนื้อบราวนี่มันหนึบ และฉ่ำเราก็ต้องมีวิธีการทำเหมือนกัน ทุกอย่างมันจะมีที่มาที่ไปของมันเสร็จแล้ว เราก็สามารถที่จะ มาใส่ใน ตัวค่ะ ตัวพิมพ์ได้ละเดี๋ยวเราเข้าอบหน้ามันกรอบๆเราก็ใส่ crumble ลงไปหน่อย crumble ก็ทำง่ายๆค่ะ ก็คือมีเนยมีแป้งอเนกประสงค์ แล้วก็ มีน้ำตาลแล้วก็บดให้เขาเหมือนกับเนื้อทราย แล้วก็ใช้ได้แล้ว นะแล้วก็โรยอยู่ที่ข้างหน้านะ ไม้ที่เหลือๆอย่างในเทศกาลวันไหว้อะไรอย่างเงี้ยมันเหลือเยอะแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยเค้กแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยทำแบบง่ายๆเลย เค้กขั้นตอนเดียวไม่ต้องยุ่งยากอยากให้มันมี texture หน่อยก็ เติมอะไรก็แล้วแต่ ทำให้มันดูน่ากิน อยู่ที่เราเลยไอเดียอยู่ที่เราเลย เสร็จละ ก็เลยเอามาแต่งหน้าให้มันสวยๆนิดนึง แล้วต่อไปจะทำ นี่ค่ะเราก็เอาเข้าอบเลย เพราะว่า ไอตัว ไฟมันจะใกล้กับตัวเค้กมาก ฉะนั้น ต้องวางไอ้ชั้นตะแกรงนี้ให้เตี้ยสุด จะทำให้เค้กสุกเร็ว มันได้แค่สูตรนี้ได้แค่6ถ้วยเห็นไหมมันเหมาะกับการทำกินในบ้านเองเลย100ตั้งไปที่150องศาก่อนเนาะ ประมาณก็20นาทีเนาะ แล้วเราค่อยเพิ่มดูสีว่าได้หรือเปล่าแล้วก็เช็คสุกในนาทีที่20ถ้ายังไม่ได้เราก็เพิ่มเวลาไปอีกเนี่ยมันง่ายเนาะ เนี่ยจะสุกแล้วหน้าตาเค้กก็โอเคละ เดี๋ยวลองเช็คดูนะอันนี้ก็ผ่านไป30นาทีแต่ว่าเตาอันนี้มันยังไม่ถึง แต่นาฬิกามันสั่น มันร้องละเดี๋ยวพี่บุญศรีขอเช็คดู ได้แล้วได้แล้วจริงๆสวยงามมากเลย สวยงามมากเลยได้แล้วค่ะ นี่ ครูแจนดี้ เป็นไงบ้างคะ โอเคพี่เป็นสีอร่อยไหมคะอร่อยเนาะ <laughs> นี่น่ากินไหมน่ากินไหม เนี่ยเห็นไหมแม่บ้านสามารถ ไม่มีเตาอบ เราก็ใช้สิ่งที่เรามีอยู่ในครัว เนาะ เราฝึก ให้อย่างหนึ่งชำนาญไปก่อน แล้วเราค่อยๆพัฒนาไป ในเค้กตัวอื่นๆเราฝึกในสิ่งที่ ง่ายๆทีละสเต็ป วันนี้มีเค้กมีมะม่วงเหลืออยู่เราก็มาใส่เป็นมะม่วงวันนี้มีแอปเปิลเหลือเราก็ทำเป็น มัฟฟินแอปเปิล มีกล้วยหอมเหลือก็ทำเป็นกล้วยหอมเนาะ ทำได้ง่ายๆเราเริ่มจากสิ่งที่ง่ายๆก่อน อุปกรณ์ ในบ้านเราอะที่เรามีอยู่อะ ไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากลองหัดทำ น่ากินเนาะคะคุณแป๋ว ลองทำดูนะคะเดี๋ยวจะเขียนสูตรให้ละเอียดเลย อยากให้คนที่เข้ามาดูไปลองทำดู เนี่ยค่ะ ลองทำดูแล้วจะรู้ว่าเค้กมันไม่ได้ยากเนาะ นี่ เห็นไหมมันฟูจน คือต้องเข้าใจลักษณะของมันยังร้อนอยู่พอเอาออกมาเดี๋ยวมันจะแตก เค้กมัฟฟินเนี่ยเป็นเค้กที่มันไม่ต้องการความละเอียดนะเนื้อเค้กมันจะหยาบนิดนึง แต่สูตรอันนี้ มันจะนุ่มหน่อยนึง มันจะนุ่ม เดี๋ยว ตรงนี้ให้มันคลายเย็นก่อนแล้วพี่บุญศรีค่อยเอาออกแต่ เนี่ยเห็นไหมสวยไหมคะพอออกมาสวยน่าทานเนาะเพราะพี่บุญศรีโรย crumble อยู่ข้างบน แล้วก็มีมัลเบอรี่ ที่ใช้ในบ้านที่มีอยู่ปลูกเองฉะนั้นปลอดสารพิษแน่นอน มัลเบอรี่นี่มีประโยชน์มากนะ เค้กมัฟฟิน เดี๋ยวจะลองตัดเนื้อให้ดูเนาะ เดี๋ยวจะลองตัดเนื้อให้ดู เนี่ยมันนุ่มมากเลย อยากดูไหมคะเดี๋ยวพี่บุญศรีจะผ่าเนื้อให้ดู โอ้มันร้อนอยู่เนาะ แต่ก็อยากจะผ่าเนาะจะได้จบไลฟ์เนาะ เห็นไหม เนื้อข้างในมันฉ่ำ ฉ่ำมาก อันนี้คือสุกแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง มันจะแห้งเองเนาะแต่นี่มันเพิ่งออกมาร้อนๆเนาะ เนื้อของไอ้มัลเบอรี่มันก็ จะออกมามันก็จะฉ่ำเห็นไหมเนื้อเขาจะไม่ละเอียดเหมือนคัพเค้กมันจะเป็นหยาบๆนิดนึงเดี๋ยวมันจะแห้งไปเอง อันนี้คือมันยังร้อนอยู่ ยังร้อนอยู่เดี๋ยวให้มันเซ็ตตัวแล้วจะถ่ายรูป โอเคมีใครอยากถามอะไรบ้างไหม นี้ก็พี่บุญศรีก็ถ้าไม่มีอะไรพี่บุญศรีก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก็ฝากเพจ PNB ให้เพื่อนๆช่วยติดตามด้วยนะคะ อยากจะทำเค้กอยากจะทานจะให้สอนทำเค้กอะไรก็ inbox เข้ามาได้นะเผื่อมีเวลา จะมาถ่ายทอดให้รู้ นะหรือจะสั่งเค้กพี่ก็ได้เนาะฟุตเค้กหรือมะตูมลองดูก็ได้นะเพราะว่า มันเป็นไฮไลท์ของพี่บุญศรีเลย ที่ลูกค้า ต่างก็ชื่นชมว่าอร่อยไม่ผิดหวัง ทุกคนสั่งไปอย่าง 2-3 วันนี้ก็ทำไป 21 ชิ้น ลูกค้าตอบรับมา บางคนก็ยังไม่เคยทานบางคนก็เคยทานแล้ว ลูกค้าเขียนมา ไลน์บ้าง inbox มาบ้างอร่อยมากไม่เคยกินเค้กอร่อยที่ ขนาดนี้เลยฟุตเค้กอะไรมันไม่หวานอย่างที่เขาคิดเนาะ แบบมันเนื้อแน่นมากเลยผลไม้เต็มเลย อร่อยจริงๆค่ะอร่อยที่สุดใน3โลกเลยโอ้โห เรานี่หัวใจพองโตเลย <laughs> เค้กมะตูมอะไรทำไมถึงอร่อยขนาดนี้ก็ไม่หวานอย่างที่คิดเช่นกันเค้กมะตูมทำไมเนื้อเนียนแบบฉ่ำมากอร่อยมากกินกับนมฟินมากเลยค่ะคือ แบบมีความรู้สึกว่ามันอิ่มใจมากเลยเนาะที่ได้รับคำชม แบบคือเค้กที่เรา ขายไปลูกค้าตอบรับมาด้วยดี เนาะ จริงๆฟรุตเค้กจะทำปีละครั้งหนึ่งก็คือช่วงเทศกาล แต่พอเราปิดจ็อบทีไรลูกค้าก็ถามหาทำไหมทำไหมก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นจากหนึ่งใหม่อีก ก็ไม่คิดว่าจะมีการตอบรับมาเยอะ <laughs> ขนาดนั้น ดีใจมากค่ะขอบคุณมากค่ะมาดามอ้อก็เป็นหนึ่งใน การแบ่งปันความอร่อยจากพี่บุญศรีไปก็บอกว่าอร่อยมากขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับไลฟ์นี้พี่บุญศรีก็ขอปิดเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายฝากเพจพี่บุญศรีด้วยนะคะ PNB วันนี้เล่าเยอะไป เสร็จสิ้นแล้วค่ะ บ๊ายบาย